สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับเกม Undecember นะครับ วันนี้จะมานำเสนอไหล่ที่เล่นกับ skill ผ่าพระจันทร์เสี้ยวนะ ซึ่งจะมีอยู่ สอง อันนะครับ อันแรก Unique Tier ยี่สิบสาม นะ ใส่แล้วจะโจมตีมีผ่าพระจันทร์เสี้ยวเพิ่ม สอง เสี้ยว และความเสียหายผ่าพระจันทร์เสี้ยวลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ tier สามสิบสี่ อันนี้ก็จะดีขึ้นมาจาก tier ยี่สิบสาม นะ ผ่าพระจันทร์เสี้ยวความเสียหายลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วผ่าพระจันทร์เสี้ยวเมื่อโจมตีจะโจมตีเป็นคลื่นเดียวอย่างนี้นะ ทีนี้เมื่อใส่เงาเข้าไป ในการโจมตีก็จะมีเงาออกมาโจมตีด้วยแบบนี้ แต่ทีนี้เมื่อใส่ไหล่ผ่าพระจันทร์เสี้ยวเข้าไปนะ เดี๋ยวจะดูแบบที่ไม่มีเงาก่อนเนาะ เมื่อโจมตี จะเห็นว่าเลข damage มันเพิ่มขึ้นมีทั้งหมด สาม เลข นั่นหมายความว่าตัวของเสี้ยวพระจันทร์อีก สอง อัน จะทำ Shortgun ได้ตัวของ damage เราที่ทำได้จะเพิ่มขึ้น เมื่อเรามาดูตัวของ ดี พี เอส นะ ดี พี เอส จากการใส่มันจะลดลงนะ อ่ะ ผมใส่แบบไม่มีไหลแล้วกัน ตัวของ ดี พี เอส ของผมอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ล้านนะ เมื่อใส่ไหล่ผ่าพระจันทร์เสี้ยว ดี พี เอส มันจะลดลงนะ อ่า ใส่เข้าไป จะเห็นว่า ดี พี เอส ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านนะ แต่ว่าในการทำ damage จริงๆ ดี พี เอส มันเพิ่มขึ้น เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะ มาดูกันก่อนในการใส่เงาเข้าไปนะ ตัวของเงาก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวโผล่ออกมาด้วยนะ ในการโจมตีเข้าไปรวมกับเงาแล้ว มันสามารถโจมตีได้ หก ฮิตนะ เดี๋ยวเช็คจากตรงนี้เลยนะ จะเห็นว่าเกิดการคลิทั้งหมด หก ครั้ง แสดงว่าตัวของเงาก็ทำ Shortgun ได้ด้วยเช่นกันนะ คราวนี้มาเช็ค ดี พี เอส กัน ดี พี เอส แบบที่ ใส่กับไม่ใส่ไหล่นะ ผมจะใส่ไหล่ตัวนี้เข้าไปนะ จะเห็นว่ามีความเสียหายเพิ่มขึ้น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวไหล่ unique ผมอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะต่างกันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ดี พี เอส นั้นต่างกันเยอะมากๆ มาดูกัน มาดู ดี พี เอส จับที่ สิบ วินาทีนะ แบบไม่ได้กด buff อะไรด้วย ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไหล่ unique เข้าไปนะ ดี พี เอส ลดลงแต่ว่าในการโจมตี ดี พี เอส จะเพิ่มขึ้น จับที่ สิบ วินาทีเหมือนเดิม จะเห็นว่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ตัวเลข ดี พี เอส ที่โชว์มันลดลง แต่ว่าตอนทำ damage จริงๆมันเพิ่มขึ้นนะ แล้วมาดูการเล่นกันว่า ในการเล่นมันจะเป็นอย่างไร ผมจะลงที่ map บวก สามสิบห้า นะ ปกติผมไม่ได้เล่นบวก สามสิบห้า หรอก ผมเล่นอยู่ที่บวก สามสิบเอ็ด แต่จะให้ดูว่าบวก สามสิบห้า ก็ยังไหวอยู่ เปิดบัฟให้เรียบร้อย อ่ะ ลุยกันเลย เอาลืม ลืมตั้งโจมตีเกือบตาย อ๋อ ตัวนี้โดนลด damage คี โอเค ไปต่อได้ คือใครที่สามารถทำ ดี พี เอส ได้มากกว่าผมก็จะเคลียร์บวก สามสิบห้า ได้ง่ายขึ้นนะ เป้าหมายเราลงมาอยู่ที่ตัวของแชมเปี้ยน โอ้ เกือบตาย โดนอะไรวะ เขินเลยหน้าแดง เคลียร์มอนช้าเกินไป โอเค เจอตัวของแชมเปี้ยนละ เดี๋ยวรอคลื่นอันนี้หมดแล้วกัน จะให้ดูว่าเคลียร์แชมเปี้ยนแบบไม่มีคลื่นก็เคลียร์ได้ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ โอเคหมดละ อ่า อาจจะช้าหน่อยนะ ดี พี เอส ผมน้อย กด buff เร่ง damage ไป ใกล้เคลียร์แล้ว โอเค เคลียร์ไปแล้วหนึ่ง อ่า เคลียร์สองเรียบร้อย ไปตีบอสเลย อ่า เรียบร้อย ก็จบการเคลียร์นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับใครที่อยากเล่น skill นี้ก็สามารถหาไหล่นี้มาใช้กันได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ